วันที่ 13 สค65 มีรายงานว่า Facebook ชมกีฬาต่อสู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเปิดเผยว่าเพชรเก่งไก่ย่าง5ดาวกิติชัยแจ้งข่าวนักชกไทยเสียชีวิตลงด้วยอาการเลือดคั่งในสมองหลังเดินทางไปชกมวยที่ประเทศมาเลเซียก่อนเสียชีวิตเมื่อเวลาประมาณ 12 นาฬิกา วันที่ 13 สิงหาคม Facebook ดังกล่าวได้โพสต์ว่าชมรมกีฬาต่อสู้มทร.พระนครขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของนายกิติชัยแจ้งข่าวชื่อมวยไทยเพชรเก่งไก่ย่าง5ดาวเป็นอย่างยิ่ง เพชรเก่งไก่ย่าง5ดาวเป็นศิษย์เก่าสาขาวิชาภาษาไทยประยุกต์คณะศิลปศาสตร์วังนางเลิ้งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นนักกีฬามวยไทยสมัครเล่นฝีมือดีร่างกายดีของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ปัจจุบันเป็นผู้ฝึกสอนและเทรนเนอร์ให้กับชมรมกีฬามวยของจังหวัดพัทลุงและส่งนักกีฬามวยของจังหวัดพัทลุงระวมแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งล่าสุดโดยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ด้านเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรัตนวงศ์โปรโมเตอร์มวยไทยของเพชรยินดีโพสต์ว่าข่าวเศร้าที่สุดของวันนี้เบื้องต้นผมและพี่ชายแบงค์789ช่วยเหลือครอบครัวเพชรเก่งไปแล้ว 100,000 บาทเป็นห่วงก็แต่ลูกที่ยังเล็กอายุเพียง1 ขวบ 8 เดือน สำหรับการสูญเสียครั้งนี้เว้นช่วงไม่นานหลังจากที่ปานเพชรผดุงชัยมวยไทยยิมเพิ่งเสียชีวิตจากอาการเดียวกันในการขึ้นชกเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ขอบคุณชมรมกีฬาต่อสู้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร